กัณฑ์ที่หก จุลพน มีสามสิบห้าพระคาถา เอวังเจตปุตโต พรามนังโพเชตวา ตาไถยัสสัทธายะตัสสะ มัทุโนตุมพันเจวะ ปักกะมิคะสหถินจะ ทัตตวามัคเค ทะเปตวา ทักขินะหัตถัง อุคิติตวา มหาสัตตัสสะ วาสะโนกาสังอาจิกขันโตอาหาติณบัดนี้ อาตมภาพ จะได้รับประทานวิสัชนา แสดงพระสัทธรรมเทศนา ในเวสสันดรชาดกจุลพลกัณฑ์ที่หก สืบอนุสนธิเทศนาต่อไป เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาประสาทะความเชื่อความเลื่อมใส ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ดำเนินเนื้อความตามกระแสวาระพระบาลี ดังที่ได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทแต่เบื้องต้นนั้นแล้วว่า เจตปุตโตชูชโก โพเชตวา แปลความว่า ครั้นพรานเจตบุตร ให้พราหมณ์ชูชกบริโภคโภชนาหารแล้ว ก็ให้น้ำผึ้งกระบอกหนึ่ง กับเนื้อทรายย่างหนึ่งขาเพื่อเป็นเสบียงในการเดินทาง แล้วจึงเดินนำทางไปหยุดยืนที่ปากทาง ยกมือขวาขึ้น ชี้บอกด้วยคำที่ท่านรจนาเป็นคาถา ซึ่งได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนากันนี้แล้วนั้น แปลความในคาถานั้นว่า ดูก่อนพราหมณ์ ที่แลเห็นข้างหน้านั้นเป็นภูเขาคันธมาศ อันเป็นภูเขาศิลาแท่งทึบ และเพราะมีความบริบูรณ์ด้วยต้นไม้ที่มีกลิ่นหอม จึงมีชื่อว่าภูเขาคันธมาศ ภูเขาคันธมาศนั้นเต็มไปด้วยไม้หอมแปลกประหลาดสิบประการ บางต้นก็มีรากหอม บางต้นก็มีเปลือก มีกิ่งก้าน มีใบหอม บางต้นก็มีกระพี้หอม มีผลหอม มีดอกหอม บรรดาต้นไม้ต่างๆที่มีกลิ่นหอมนั้น ย่อมมีอยู่ในภูเขา นั้นทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นภูเขานั้นจึงชื่อว่าคันธมาศ เป็นสถานที่ประทับแห่งพระเวสสันดรบรมกษัตริย์เจ้า คือพระเวสสันดรบรมกษัตริย์เจ้าพร้อมด้วยพระนางมัทรีราชกัลยา และพระราชโอรสราชธิดา ได้ทรงเพศเป็นดาบสบำเพ็ญพรตอยู่ คิดดูก็งามนักหนา โดยมุนพระเกล้าเป็นปริมณฑลชฎา ทรงภูษาหนังเสือเป็นอาภรณ์ มีพระกรทรงถือเสียมสำหรับขุดหัวมัน และขอสำหรับสอยลูกไม้ พระองค์ทรงบริโภคแต่ผลไม้เป็นอาหาร เวลาบรรทมได้บรรทมอยู่บนพื้นปฐพี ทรงบำเพ็ญพรตบูชาซึ่งไฟอยู่ในที่นั้น ท่านจงบ่ายหน้าไปทางทิศอุดร เดินเลียบไปตามเชิงสิงขร ก็จะแลเห็นบรรณศาลาของพระองค์ ที่สมเด็จองค์อมรินทราชาธิราชทรงประทานให้ โน่นเป็นหมู่ไม้เขียวชอุ่ม ล้วนแต่มีไม้ผลเต็มต้นต่างๆกัน เห็นเขียวปรากฏอยู่ แลดูแต่ไกล เหมือนภูเขาดอกอัญชัน ต้นไม้นั้นมีหลากหลาย คือไม้ตะแบก ไม้หูกวาง ไม้ตะเคียน ไม้เต็งรัง ไม้สะค้อ ไม้ย่านไทร ไม้เหล่านี้ย่อมไหวไปมาด้วยลมพัด อุปมาเหมือนกับมานพหนุ่มน้อย ซึ่งไม่เคยดื่มสุรา เมื่อดื่มไปเพียงนิดหน่อย ก็มีอันต้องส่วนเซด้วยฤทธิ์สุรานั้น และเมื่อท่านไปถึงที่นั่นแล้ว ก็จะได้ฟังเสียงนกต่างๆร่ำร้องอยู่บนต้นไม้ เป็นที่ไพเราะรื่นรมใจ เหมือนกับเสียงเพลงทิพย์ นกนั้นก็มีชื่อหลายอย่างต่างชนิด เช่นนกโพระดกก็มี นกดูว่าวก็มาก นกกระยางอยู่ตามยอดไม้เป็นฝูงๆ ซึ่งพากันร่ำร้องบินไปมาอยู่ตามต้นไม้ต่างๆ ทั้งจะได้ฟังเสียงต้นไม้ เมื่อต้องลมพัดก็สะบัดกิ่งไปมา ฟังดูสนอไพเราะจับใจ และคล้ายกับจะโลมเล้าเอาใจผู้คนที่เดินสัญจรไปมาให้หยุดพักผ่อน พระเวสสันดรเจ้ากับทั้งพระราชโอรสพระราชธิดา และพระอัครมเหสี ซึ่งทรงเพศเป็นดาบสบำเพ็ญพรต นุ่งห่มหนังเสือ สวมชฎา ทรงถือเสียมและขอสำหรับขุดหัวมันและสอยลูกไม้ บรรทมอยู่บนแผ่นปฐพี ไหว้อัคคีประทับอยู่ที่บรรณศาลาใด เมื่อท่านไปถึงบรรณศาลานั้นแล้ว ก็จะได้เห็นประจักษ์ด้วยตนเอง เมื่อพรานเจตบุตรจะพรรณนาบรรณศาลาที่อยู่ของพระเวสสันดรราชฤาษี ให้ยิ่งใหญ่กว่าที่พรรณนามาแล้วนั้น จึงกล่าวว่า ข้าแต่ท่านพราหมณ์ผู้เป็นราชทูตจำทูลพระราชสาร ในบริเวณสถานแห่งบรรณศาลา อันเป็นที่ประทับอยู่ของสมเด็จพระเวสสันดร ผู้ทรงบำเพ็ญบารมีอยู่นั้น ย่อมบริบูรณ์ด้วยพฤกษาชาติพันธุ์ต่างๆกัน คือไม้มะม่วงมีกิ่งใบอันดกหนา ไม้มะขวิดอันทรงพราผลนานา ไม้ขนุนหนังสัมมรอมีรสโอชา ไม้รังอันมีใบดกหนา แผ่สาขาที่บริบูรณ์ไปด้วยกิ่ง ไม้ว่าอันมีผลตระการตา ไม้สมอพิเภกเครื่องสมุนไพร อีกทั้งสมอไทยเครื่องทำยา ทั้งมะขามป้อมมีทั้งผลใหญ่ย่อมน่าทัศนา มีต้นไม้ใหญ่อันได้นามว่าไม้ป่าเป้งโพธบาย ไม้พุทราหลายหลาก ล้วนมีรสหอมหวาน หายากในที่ซึ่งเคยเห็นมา มีทั้งไม้มะพับทองสีเรืองรองดั่งสุวรรณหน้าปรีดา มีทั้งไม้ไทรลำต้นใหญ่ดกหนา น่าเป็นที่พักของคนที่สัญจรไปมา มีทั้งไม้มะสังสมบูรณ์ด้วยผลใหญ่น้อยล้วนรสโอชา มีทั้งไม้องุ่นและไม้มะซางใบกระจ่างล้วนผลหวานดังปานน้ำผึ้งน่าพึงปรารถนา มีทั้งไม้มะเดื่ออันมีผลสุกแดงเรื่อเหมือนแสงอาทิตย์ที่แรกอุทัย ดูก่อนพราหมณ์ มิใช่แต่จะมีต้นไม้เหล่านี้ก็หาไม่ ยังมีกล้วยอีกหลายอย่างต่างๆกัน คือกล้วยหอมและกล้วยงาช้าง กล้วยน้ำว้าและกล้วยตีบ ซึ่งมีผลไม่รีบสุกหวาน มีทั้งกล้วยเขาแพะ มีรสหวานปานน้ำตาลหรือน้ำอ้อย มีรวงผึ้งอันห้อยย้อยอยู่ตามกิ่งไม้ ปราศจากแม่ผึ้งที่หวงแหน ไม่เหมือนรวงผึ้งอันมีในป่าที่เราเคยเห็นกันมา ไม่ลำบากในการที่จะหาไฟจุดไล่แม่ผึ้ง แม้พึงใจจะบริโภคแล้ว ก็เอื้อมมือขึ้นไปตัดลงมาได้โดยง่าย ยังมีต้นมะม่วงอีกหลายอย่าง บ้างผลิตผล มีดอกและใบร่วงหล่นลงเกลื่อนกลาด บ้างสุก บ้างดิบ บ้างห่าม สีงามดังสีหลังกบอย่างหนึ่ง ซึ่งมีสีเหลืองประหลาด เรียกกันว่าเขียดตะปาด ดาดาดาดอยู่ใกล้บรรณศาลาของพระฤาษี เมื่อผู้ใดปรารถนาจะเก็บผลของต้น ก็อาจเอื้อมมือขึ้นไปเก็บผลมะม่วงได้ดังประสงค์ ดูเป็นที่น่าอัศจรรย์ ในที่ใกล้บรรณศาลาแห่งพระเวสสันดรผู้อบรมพระบารมีนั้น มีแต่อารมณ์อันเป็นที่ปลื้มใจ เหมือนกับสวนนันทวันของเราทวยเทพพยดาในดาวดึงส์สวงสวรรค์ มิใช่แต่เท่านั้น มีทั้งต้นตาลต้นมะพร้าวต้นอินทผลัมและต้นเป้ง เกิดอยู่เรียงราย เหมือนกับพวงมาลัยที่นายมาราการร้อยกรองไว้อย่างดี ยอดของต้นไม้เหล่านั้นแลดูเห็นปรากฏเหมือนธงชัย มีทั้งต้นไม้ที่มีดอกต่างๆกัน มีไม้มูกมัน อันเกิดเรียงกันเป็นหมู่ มีทั้งไม้โกด สะค้านอันตั้งอยู่เป็นทิวแถว ดังแนวต้นไม้ที่บุคคลปลูกไว้ มีทั้งต้นแคฝอยนับด้วยพัน ตั้งอยู่เป็นหมู่หมู่กันน่าเจริญตา มีทั้งต้นบุญนาคน้อยใหญ่ ซึ่งมีดอกหอมหวนยวนใจใคร่น่าดม มีทั้งต้นทองกวาว อันมีดอกแดงพราวหากลิ่นพึงใจมิได้ มีทั้งไม้ราชพฤกษ์และไม้พยอมขาว มีทั้งไม้มะเกลือและไม้กฤษณา มีทั้งไม้รักดำและไม้อุ้งไก่ มีทั้งไม้กลุ่มน้ำและประดู่ลาย มีทั้งไม้สนและไม้กระทุ่ม ไม้สะเคราะห์ อีกทั้งไม้ตะแบก มีทั้งไม้รังล้วนมีดอกเป็นพุ่มพวงดุจลอมฟาง อย่างประหนึ่งว่า บุคคลจัดร้อยไว้เป็นกลุ่มฉะนั้น ดูก่อนพราหมณ์ ในที่ใกล้บรรณศาลาของพระเวสสันดรเจ้านั้น มีสะโบกขรณีมีสันฐานเป็นสี่เหลี่ยม อันเปี่ยมไปด้วยอุทกวารีเย็นใสสะอาด ดารดาษไปด้วยปทุมชาติสามชนิด คือดอกอุบลบัวขาวอุบลบัวเขียว อุบลบัวแดง ดูเป็นที่น่ารื่นรม คล้ายกับสะโบกขรณีของสมเด็จท้าวโกสีเทวราช อันมีนามว่า นันทนะโบกขรณีอยู่ในสวนนันทวันอุทยาน แดนดินฟากฟ้าสุราไร ดูก่อนพราหมณ์ผู้มุ่งหมายจักไปเฝ้าสมเด็จพระเวสสันดรเจ้า อันหนึ่งเล่า ตามริมฝั่งโบกขรณี ย่อมมีสกุณาโกกีลานกดูว่าว อันจับอยู่บนต้นไม้ เมารสดอกไม้แล้วพูดพรอดขันด้วยเสียงอันไพเราะจับใจ ในพนมไพรนั้น กึกก้องอยู่ด้วยเสียงหมู่นกต่างๆ ฟังวังเวงสนอจับใจ เมื่อถึงคราวดอกไม้ผลิดอกแย้มบานตามฤดูกาล ย่อมมีโอชารสของดอกไม้ร่วงหล่นจากเกสร ตกลงค้างบนใบบัว แล้วเกิดเป็นขันทศกร คือเป็นเหมือนน้ำผึ้งที่อยู่บนใบบัวนั้น ดูก่อนพราหมณ์ ในทางทิศใต้และทิศตะวันตกแห่งบรรณศาลานั้น ย่อมมีลมลำเพยพัดอยู่หมู่ไม้อยู่เป็นนิจ ทำให้บรรณศาลาแห่งบพิตรเจ้า เกลื่อนกลาดไปด้วยละอองเกสรปทุมชาติไม่ขาดสาย ในสระโบกขรณีนั้นหนาท่านพราหมณ์ ยังมีลูกกระจับใหญ่ๆน่าใคร่กิน และมีข้าวสาลีอ่อนแก่เกิดขึ้นเอง หาผู้ปลูกหว่านไม่ได้ ล้มดาดาดาดอยู่ในหลังน้ำ น้ำในสระโบกขรณีนั้นเป็นน้ำที่ใสสะอาดปราศจากมลทิน เมื่อแลลงไปก็เห็นกระทั่งพื้นดิน มองเห็นฝูงสัตว์ที่เกิดในวาริน เป็นต้นว่าปลาและเต่าที่แหวกว่ายสัญจรอยู่ไปมา อันรากบัวในสระนั้นเล่าก็มีรสหวานคล้ายน้ำผึ้ง และมีรสมันดั่งน้ำนมและเนยใสหรือเนยข้น ในป่านั้นมีของหอมต่างๆ ที่ลมพัดเอามา ดูเหมือนว่าป่านั้นจะชวนคนที่ไปถึงให้ชื่นชม ด้วยดอกไม้และกิ่งไม้ซึ่งมีกลิ่นหอม มีฝูงแมลงภู่ที่ชมชื่นอยู่ด้วยกลิ่นดอกไม้ ได้บินร่อนบรรลือเสียงดังหึ่งหึ่งอยู่โดยรอบ ในป่านั้นมีฝูงวิหก กล่าวคือเป็นนก อันมีจำนวนมากต่างๆกัน บ้างก็ร้องขานขันตอบรับกันและกัน บ้างก็เข้าเคียงคู่ดูเชยชม มีฝูงนก อีกสี่หมู่ซึ่งนิยมทำรังอยู่ใกล้กัน ที่สระโบกขรณีนั้น คือนกหมู่หนึ่งชื่อว่านกนันทิกา อันมีนกหัสดีลิงเป็นประธาน นกหมู่นี้ย่อมร้องขานขันให้พระเวสสันดรเจ้า ทรงยินดีเนาสำราญในสถานที่พระบรรณศาลา ว่าข้าแต่พระเวสสันดรเจ้าผู้ทรงอบรมทานบารมี ขอพระองค์จงทรงยินดีอยู่ในป่านี้เถิด นกหมู่ที่สองชื่อว่าชีวปุตตา อันมีนกหงส์เป็นประธาน นกหมู่นี้ย่อมพากันร้องขานขัน ถวายพระพรชัยแด่พระเวสสันดรเจ้าว่า ขอให้พระองค์พร้อมด้วยพระราชโอรสธิดาและพระอัครมเหสี จงมีพระชนมายุยืนนานสุขสำราญอยู่เถิด นกหมู่ที่สามมีชื่อว่า ชีวปุตตาปิยาจโน อันมีนกยูงเป็นประธาน นกฝูงนี้ย่อมร้องขานถวายพระพรชัยแด่พระเวสสันดรเจ้า ผู้ทรงไว้ซึ่งพระบารมีว่า ขอให้พระองค์พร้อมทั้งพระราชโอรสและธิดา และพระอัครมเหสีผู้เป็นที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย จงทรงพระสำราญมีพระชนยืนนาน ไม่มีข้าศึกศัตรูและไม่มีภยันตรายทุกเมื่อเถิด นกหมู่ที่สี่มีชื่อว่า ปิยาปุตตาปิยานันทา อันมีนกการเวกเป็นประธานนกหมู่นี้ย่อมขับขานถวายพระพรชัยแด่พระเวสสันดรเจ้า ผู้ทรงไว้ซึ่งพระเมตตาว่า ขอให้พระองค์พร้อมทั้งพระราชโอรสและพระราชธิดาพระอัครมเหสี จงเป็นที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย จงเป็นที่รักของพระราชโอรสพระราชธิดาและพระอัครมเหสีด้วย ขอจงให้กษัตริย์ทั้งสี่มีความชื่นชมโสมนัสซึ่งกันและกัน มีความเพลิดเพลินเจริญพระหฤทัยปราศจากโรคภัยทุกเมื่อเถิด ดอกไม้ทั้งหลายย่อมตั้งเรียงรายอยู่ในที่ใกล้บรรณศาลา เหมือนอย่างว่า พวงมาลาที่บุคคลร้อยไว้ มีกลิ่นหอมฟุ้งขจรขจายไป มีทั้งต้นไม้อันมียอดปรากฏดุจธงชัย มีดอกสลับสีต่างๆกัน เหมือนนายช่างผู้ฉลาด มาเก็บร้อยไว้เป็นพวงๆฉะนั้น พระเวสสันดรเจ้าพร้อมทั้งพระราชโอรสพระราชธิดาและพระอัครมเหสี ได้ทรงเพศเป็นดาบส ผู้ทรงนุ่งห่มหนังเสือและสวมชฎา ทรงถือเสียมสำหรับขุดหัวมันและขอสำหรับสอยลูกไม้ บรรทมบนพื้นปฐพี ทรงนมัสการอัคคีบูชาไฟอยู่ในบรรณศาลาใด เมื่อท่านไปถึงบรรณศาลานั้นแล้วก็จะได้เห็นความสมบูรณ์แห่งบรรณศาลา ดังที่ข้าพเจ้าบอกมานี้ ขอท่านจงไปชมเล่นเป็นขวัญตาเถิด ครั้นพรานเจตบุตรได้ชี้แจงถึงสถานที่ประทับแห่งสมเด็จพระเวสสันดรราชฤาษีดังนี้แก่ชูชกแล้ว ฝ่ายชูชกก็แสนจะยินดี จึงมีปฏิสันถานปราศัยว่า ดูก่อนเจตบุตรหลานรัก ซึ่งการที่หลานได้ช่วยโปรดแนะแนววนาลัยให้แก่ลุงครั้งนี้ ลุงรู้สึกขอบใจเจ้ามาก หากลุงอยู่ในบุรี ถึงซึ่งความสำราญแล้ว หลานไม่ต้องทุกข์ร้อนด้วยเงินทอง ลุงจะกอบกองบำเหน็จให้ นี่ปะคราวลุงมาตกไร้อยู่ในกลางดง คงมีแต่ตัวผู้เดียวเปลี่ยวอนาถ จึงไม่มีของตลาด ที่จะแทนคุณหลาน เมื่อคิดถึงการนี้แล้วก็อดสูใจ แต่เอาเถิด ของที่ลุงจะขอบใจเจ้ายังมีอยู่บ้าง คือข้าวศัตรูอันละคนด้วยน้ำผึ้งและน้ำอ้อย ที่นางอมิตดาสาวน้อยตกแต่งให้แก่ลุงยังมีอยู่ ซึ่งลุงได้ใช้เป็นเสบียงเดินทาง เข้าในไพรอันกันดาร ลุงจะแบ่งปันให้หลานตามประสายาก แต่พอเป็นของฝากเมื่อยามจน ขอเจ้าจงทนรับไว้เถิด นายพรานเจตบุตรยุทธชาติจึงตอบพจนาถของชูชกว่า ถึงลุงจะไม่มีสิ่งใดรางวัลหลานก็ตามเถิด อันข้าวศัตรูผงศัตรูก้อนนี้ ขอลุงจงเอาไปเป็นเสบียงเดินทางเลี้ยงชีพในกลางไพร เพราะเหตุว่าหนทางยังไกลอยู่ ขอลุงจงรับกระบอกน้ำผึ้งกับขาเนื้อสายย่างของหลาน ไปเป็นเสบียงเดินทางด้วยเถิด ขอลุงพราหมณ์จงไปตามสบายเถิด อันหนทางข้างหน้า ตรงมือชี้นี้เป็นทางเดินไปคนเดียว ตรงเลี้ยวถึงบรรณศาลาของอัจจุตะฤาษี ซึ่งมีฟันขาว และมีตัวเกือบกลั้วไปด้วยฝุ่นธุลี ทรงเพศเป็นฤาษีอย่างไสยเวท นุ่งห่มหนังเสือจำมาพร มีปกตินอนเหนือพื้นพระสุธา พระกรถือขอ เกี่ยวผลพฤกษาพราหาร นมัสการเปลวอัคคีบูชาไฟ ตามประเพณีผนวดป่า ท่านจงไปสนทนากันแล้วและไต่ถาม เห็นเธอจะไม่อำความคงจะบอกหมด ซึ่งหนทางไปเขาวงกตสิงขอนเขต เป็นที่สุธารมนิเวศกุดีดง แห่งกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์นั้นแล เท่าชูชกผู้มีเชื้อพราหมณ์ เมื่อได้สดับฟังคำพรานเจตบุตร ชี้บอกหนทางโดยพิสดารเช่นนี้แล้ว ก็สิ้นเคลือบแคลงสงสัย กำหนดสกลวิถีแนวทางวนาไร เท่าชูชกก็จำไว้ตระหนักแน่ไม่แปรผัน ทุกสิ่งบอกสำคัญนั้นสิ้นสุด พรางอำรานายพรานเจตบุตรแล้วก็ทำเป็นประทักษิณเวียนขวาสามรอบ โดยระบอบพราหมณ์ประเพณี อันว่าพระอัจจุตฤาษีผู้บำเพ็ญพจน์ ทรงผนวดเป็นดาบสประพฤติพรหมจรรย์ สถิตยังบรรณศาลาตำแหน่งใด เท่าชูชกก็ด้นดั้นเดินไปไม่หยุดยั้ง ตั้งหน้าเฉพาะต่อมันคาวิถีวนารีประเทศ อันนายพรานเจตบุตรนิครุทธกชาติให้โอวาทแก่ตน โดยในแสดงมาแล้วในหนหลัง ตราบเท่าบรรลุถึงบรรณศาลาอารัญญประเทศอันเป็นขอบเขตที่สถิตของอจจุตฤาษีก็มีในกลางครั้งนั้นแลอาตมภาพ รับประทานวิสัชนาแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในเวสสันดรชาดกจุลพลกัณฑ์ที่หก ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เชิญรับฟังมหาพลกัณฑ์ที่เจ็ดสืบต่อไป